ลางก็มีการเสวนาทุกวันนะครับมีไฮไลท์แต่ละวันนะครับเดี๋ยวคุณทัศวินคงจะนำเสนอให้พวกเราได้รับทราบ
แสดงให้เห็นว่าการที่เราทำงานร่วมกัน ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงของอบจ.เนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการเกษตรนะครับสร้างความเป็นอยู่ กินดีอยู่ดีกับพี่น้องเกษตรกร เรามีกิจกรรมที่หลากหลาย นะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรเนี่ยเรามีหน่วยงานเยอะแยะนะครับพืชสัตว์ประมงครบสหกรณ์มี นะครับเรามีสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรเนี่ยเข้ามาร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประมาณเกือบ40นะครับ40หน่วยงาน
ตอนนี้เราเรื่องมะพร้าวก็เป็นเรื่องที่ ส่งเสริมให้เป็นพืชทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องในคาบสมุทรสทิงพระหรือในลุ่มทะเลสาบรอบทะเลสาบเนื่องจากสภาพ ภูมิประเทศสภาพพื้นที่มันมีความเหมาะสมมันก็คล้ายๆกับแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามซึ่งเขา ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นหลักอันนี้ก็เป็นของเราเดิมเนี่ยทำนาทีนี้เกษตรกรรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ค่อยทำนาแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะเป็นพืชหลักที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรตรงนี้ก็เราก็จะได้ตั้งกลุ่มแล้วก็สำคัญเรื่องตลาดตรงนี้ มีลงมากมายแล้วที่จะรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรส่วนการต่อยอดตรงนี้ก็เป็นการเรื่องของการอะไรทำให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมัน สมมติว่าเราส่งไปต่างประเทศเราจะส่งไปทั้งลูกมันคงจะ ลำบากเรื่องน้ำหนักมันเยอะเราก็เดี๋ยวนี้เขาก็ทำผลิตภัณฑ์แบบนี้เยอะมากเอาแต่เนื้อมะพร้าวแต่ก็ รสชาติยังเหมือนเดิมคือเอาปอกเอาเปลือกออกหมดเหลือแต่เนื้อตรงนี้นะครับเราก็จะพยายามเข้าไปส่งเสริมในโอกาสต่อไปไม่ว่าเรื่องของกาแฟโรบัสต้าก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของชันโรงก็เช่นเดียวกันเราก็พยายามตั้งโครงการส่งเสริมนะครับเพื่อคือเป้าหมายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่เราตั้งกองเสริมการเกษตรเพื่อที่จะเป็นการอุดช่องว่างระหว่างหน่วยงานส่วนกลางกับ เกษตรกร นะครับหน่วยงานส่วนกลางคือหน่วยงานของกระทรวงเกษตรไม่ว่าจะกรมส่งเสริมกรมวิชาการกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็เกษตรกรนะครับตรงนี้มันยังมีช่องว่างอยู่นะครับเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดสามารถรับทราบปัญหาต่างๆแต่ถ้าเราเข้าไปเป็นตัวเชื่อมตัวประสานและตัวผลักดันโครงการต่างๆเพราะว่าเกษตรกรจะมีคุณภาพชีวิต